สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ก็พบกับเป้เช่นเคยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็วันทำงานวันแรกนะครับ ก็บอกเลยนะว่า หลังปีใหม่เนาะก็นะครับมีการปรับในหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะครับเงื่อนไขต่างๆ ปรับใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้นะครับของเราเป็นบริษัทนะครับ อันดับต้นๆนะที่ได้ในเรื่องของเกรดรถอันดับหนึ่งนะครับ เกรดรถอันดับหนึ่งนะครับ คุณภาพอันดับหนึ่งเลยจาก สามพัน dealer นะครับ และก็รถที่เราขายทุกคันนะให้ดูเลยว่าสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับ วันนี้อย่าไปพามาดูรถคันหนึ่งนะแบบว่า ทรงสปอร์ตเลยนะครับ เป็นทรงสปอร์ตชุดแต่งครบๆนะครับน็อตไม่ขยับสักตัวสภาพสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูกันบอกเลยว่าสวยมากคันนี้น่าใช้น่าขี่และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยไปดูเลยครับมานะครับ นี่คือนะครับรถ Toyota Yaris ห้า ประตูนะครับ ตัวโฉมสปอร์ตแบบนี้นะครับ สีพิเศษด้วยดูนะครับนี่สเกิร์ตรอบคันมีมาให้สวยๆแบบนี้นะครับ สเกิร์ตรอบคันไม่พอนะครับ ชุดแต่งนะครับ มีให้แล้วนะครับ ชุดแต่งเนี่ยฟอร์เซซ่านะครับสปอยเลอร์ก็มีให้ครบ ซึ่งปกติไม่มีนะครับ นี่สปอยเลอร์ก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ มีให้ครบครบแบบนี้ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดรถนะครับคันนี้บอกก่อนเลยว่าไมล์น้อยๆนะครับไมล์ไม่ถึง สามหมื่น โล ไมล์ไม่ถึง สามหมื่น นะครับไมล์น้อยสวยน่าใช้ และรถเนี่ยบอกเลยว่าที่สำคัญนะคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้ประหยัดน้ำมันนะครับ ข้อดีนะประหยัดน้ำมันศูนย์บริการทั่วประเทศอะไรหาง่ายไม่จุกจิกนะครับ และราคาดีด้วยนะครับ ออกใหม่ เจ็ดแสน เกือบ แปดแสน นะครับ วันนี้ซื้อมือสองในราคาเรียกว่าย่อมเยา สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ในราคานี้ลูกค้าผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่านะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่า และที่สำคัญนะครับ ผ่อนเท่ารถกระบะเลยนะครับ ได้รถปีใหม่ไปใช้นะครับ สภาพสวยสภาพคุ้มนะครับ รถคันนี้ย้ำอีกทีว่านะครับ ราคาถูกราคาดีนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ กรอบไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ สีเทาดำสีนี้สีหายากนะครับ สีพิเศษเลยนะครับ แม็กสวยๆลายใบพัดแบบนี้นะครับ สีดำสีดำปัดเงานะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีดำเงาเช่นกันนะครับ กระจกด้านหน้าสภาพเดิมๆนะครับ กระจกด้านหน้าสภาพเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวของใหม่กริปนะครับ ของใหม่ๆจากศูนย์นะครับ ยังไม่จากศูนย์เลยนะครับ หูจับประตูนะครับ ตกแต่งด้วยลาย Kevlar กันรอยอย่างดีเป้ติดให้แล้วครบๆนะครับ กระจกรอบคันสภาพเดิมนะครับ รถคันนี้ย้ำอีกทีว่าลูกค้าคนไหนที่หารถผ่อนเบาๆนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ด้านในโฉมสปอร์ตแบบนี้ รถปี ยี่สิบสอง รถ สอง ปีเท่านั้นนะครับ รถสองปีสภาพใหม่ๆจอมีให้กล้องมีครบเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบนี้โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมหัวน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแผ่นเพจใหม่ๆกิ๊บๆของเดิมของแท้จากศูนย์นะครับรถปียี่สิบสองเดือนมิถุนายนนะครับเลขโมเดลเลขเครื่องเลขเฟรมมีครบถูกต้องแบบนี้หัวน็อตไม่ขยับสักตัวโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับ และดูนะครับสปอตเป็นอาร์คสภาพเดิมๆชัดๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับใครสนใจคันนี้ทำยังไงนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับราคาอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคานะครับบอกเลยว่าราคานี้ได้รถแบบนี้ไปใช้คุ้มมากๆนะครับใช้ยาวๆไปยี่สิบปีสามสิบปีเลยนะครับและที่สำคัญนะด้านหลังนะครับโปร่งกว้างนั่งสบายเบาะหนังนั่งได้สามคนนะครับเป็นหนังแบบใหม่แล้วนะครับไม่ค่อยอมซับความร้อนนะครับบอกแบบนี้นะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะครับโครงสร้างสปอตเป็นอาร์คเดิมๆชัดๆนี่ครับ เป็นอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมนะครับคอนโซลเป็นสีดำมีปุ่มล็อกชิลให้ครบนะครับนี่ ประตูเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับใครหาอยู่นะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับสปอยเลอร์สปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยมีมาให้แล้วครบๆนะครับ และดูนะครับชุดแต่งหน้าท้ายเป็นแบบท่อคู่ฟอร์มูล่านะครับนี่เห็นไหมสีดำตัดสีแดงนะครับสวยคันนี้บอกเลยว่าสวยสุดแล้วนะครับสวยสุดงามสุดน่าใช้ด้วยนะครับ และก็บอกเลยว่ารถคันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นนะครับ ด้านท้ายนะครับมีกล้องให้ครบนะครับมีกล้องถอยพร้อมจอให้นะครับฝาท้ายนะครับข้อดีเลยคือเปิดได้แบบนี้เก็บคงเก็บของได้เยอะเก็บสัมภาระได้มากนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเอกลักษณ์ของเขานะครับนี่เบาะพับได้แบบนี้นะครับพับนอนได้นะพับเรียบได้เลยนะครับพับเรียบได้นะครับ จะเก็บจักรยานตู้เย็นใส่ได้เลยไปหงไปห้างสบายนะครับจะปิกนุกปิกนิกกับแฟนก็ได้เหมือนกันนะครับและตัวถังนะครับตัวถังก็เดิมๆนะครับชุดปะยางอยู่ครบ นะครับตัวซีลต่างๆดูเลยนี่ซีลเดิมแท้จากโรงงานแบบนี้นะครับอ่าของเดิมของแท้นะครับชุดปะยางดูได้เลยยกขึ้นดูเพื่อนะครับว่าดูว่าตัวถังเดิมไหมมีรอยกระแทกหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าเดิมแน่นอนนะครับ ไม่เชื่อจ้างช่างมาดูเลยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับผมบอกเลยไม่ต้องจ้างให้เสียตังค์ครับมาเลยอย่าเป้ดูให้นะครับอย่าเป้ดูให้นะครับเพราะเป้ก็เป็นช่างรับตรวจรถรับดูรถเหมือนกันนะครับคันละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับผมบอกเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับรถด้วยนะ แล้วดูนะครับยางนะครับสภาพใหม่กิฟแม็กลายใบพัดแบบนี้นะครับล้อหลังเป็นดัมเบรกล้อหน้าดิสเบรกขอบสิบห้านะครับดอกยางยังหนายังใหม่ยังกริปนะครับใช้งานยาวๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเป้จะการจัดการเช็คล้างสปาเปลี่ยนของเหลวให้ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าของเหลวไม่ต้องห่วงนะครับดูแลจัดการให้หมดนะครับดูแลจัดการให้หมดนะอ่าเบาะหนังสภาพใหม่กริปนะครับรถเดิมสภาพเดิมนะครับคันนี้ ย้ำอีกทีว่านะครับซื้อเงินสดก็ได้ผ่อนก็ได้นะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะบอกเลยนะครับ เราขายรถเรามีมาตรฐานรถสวยตรงปกแน่นอนลูกค้ามาจากทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วดูนะครับนี่เสาบีโครงสร้างนะครับนี่หัวน็อตเดิมเดิมเห็นไหมครับ นี่คือเซ็นเซอร์ประตูนะครับใช้งานได้ปกตินะครับอ่า ประตูเดิมน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับสภาพสวยเหมือนใหม่อ่า สตาร์ทให้ดูเลยนะครับออปชั่นต่างๆนะใช้งานได้ปกติพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลนะครับไมล์ สองหมื่นเก้าพัน โลนะครับสภาพรถเดิมๆกริบๆเครื่องนิ่งกริบเลยนะครับใช้งานได้ปกติจอมี touch screen ได้นะครับแอร์เย็นฉ่ำแอร์เป็นออโต้ด้วยเกียร์เป็น ซี วี ที ออโต้เช่นกันนะครับ อ่าแล้วก็ในเรื่องของตัวเข้าเกียร์ถอยจะมีกล้องให้แบบนี้นะครับ อ่ามีกงมีกล้องให้พร้อมให้ครบเลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อบอกไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับผมบอกเลยนะอ่า ปรับยกขึ้นลงได้แบบนี้นะครับสองทิศทางนะอ่าเราจะไม่สามารถดึงแบบดึงเข้าดึงออกได้นะครับก็ปรับตามสรีระได้เลยเนาะก็ออกแบบมาให้ครบแล้วผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับนี่พอจะไลท์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับซ้ายขวามีครบหมดเลยตรงกลางก็มีเย็นหนึ่งด้านหลังนะครับ คันนี้เอกสารรถทุกอย่างมีครบนะครับมีครบภาษีพรบไม่ต่อให้ฟรีไม่ได้มีขาดนะครับนี่เห็นไหมครับ Toyota Leasing นะครับ ร้อยเก้าสิบสองแรงม้านะครับรถนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวอ่ะใครสนใจคันนี้ add ไลน์มาทักมาหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับออปชั่นการล้อฟรีรถไหลมีให้ครบ traction control มีพร้อมนะครับอ่ะไปดูหน้าเครื่องกันนะครับจุดสุดท้ายห้องเครื่องนะครับ รถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแบบนี้นะครับมาดูกันที่หน้าเครื่อง หน้าเครื่องนะบอกเลยว่าสภาพเดิมตัวเครื่องเป็นตัว วี วี ที ไอ อี นะครับโพชีบอกเลยว่าอัตราเร่งดีแรงต้นดีนะครับไปได้ทุกเส้นทางนะคันนี้นะครับยี่สิบสามกิโลลิตรเปลี่ยนน้ำมันสุดๆแล้วนะครับเครื่องเดิมเครื่องแน่นเครื่องฟิตของเหลวจะเปลี่ยนให้แบตเตอรี่จัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่เราดูเลยดูกูดูก้านนะครับนี่ เห็นไหมครับสีนี้อย่าเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับอย่าเปลี่ยนจากการให้นะครับของเหลวจัดการให้และดูโครงสร้างรถนะสภาพเดิมของกระโหลกเห็นไหมครับไม่โอ้ยนักเดิมๆแบบนี้นะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับนี่คานงคาหน้าต่างๆเดิมๆหมดเลยเห็นไหมครับภาพเดิมนะครับของกระโหลกซ้ายขวาเดิมไม่โอ้ยนักชัดๆนะครับนี่เดิมเดิมนะครับฝาเดิมซีลเดิมนะครับใครสนใจคันนี้ add ไลน์มาทักมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับยาริสนะครับคันนี้ตัวสปอร์ตนะชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตมีท่อเรียกว่าได้ท่อคู่เลยนะครับสปอยเลอร์ก็มีให้ครบแบบนี้สำหรับลูกค้าไหนสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับคันนี้ประวัติดี เค ดี ฟรีดาวซื้อได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับออกง่ายอนุมัติไวเอกสารง่ายๆไม่ยากบัตรประชาชนใบเดียวนะครับหรือสลิปเงินเดือนแค่นั้นเองนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ